สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวันหยุดไม่เหงานะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวเกาะช้างนะครับ ไปขี่รถเล่นบนเกาะช้างกันครับผม หลังจากที่ห่างหายไปได้สองเดือนได้มั้งครับ ก็ไม่ได้ไปไหนครับ อยู่บ้าน เพราะว่า เมนเทนแนนซ์รถไปครับ เปลี่ยนยาง แล้วก็เปลี่ยนซีลปั๊มน้ำครับ หมดไปหกเจ็ดพัน แล้วก็ต้องเก็บตัวอยู่บ้านเพื่อเก็บตังค์ออกมาที่จะไว้มาออกทริปนี้นะครับ จริงๆทริปนี้นี่ไปมาเดือนหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะ ไปมาตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาครับ แต่เอาคลิปมาดองเก็บไว้ในคอมเป็นเดือนแล้ว ที่ดองไว้ก็ลังเลครับ ว่าจะเอามาตัดลงให้ดูดีไหม เพราะว่ารู้สึกว่ามันถ่ายได้ไม่เต็มที่ครับ และสาเหตุที่ถ่ายได้ไม่เต็มที่นี่ก็เพราะว่าผมลืมวันไปเนี่ยผมลืมเอาที่ชาร์จแบต อย่างเลยทั้งที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ที่ชาร์จแบตกล้อง GoPro ลืมไว้บ้านหมดเลยครับ ตอนเช้าวันที่จะไปสตาร์ทรถเตรียมจะออกตัวแล้วครับ ก็ลองเปิดกล้องดู เอ้า แบตมันเหลืออยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก่อนหน้านั้นครับที่ช่วงที่ไม่ได้ไปไหนเนี่ย ผมก็ชาร์จแบตให้เต็มนะครับ เต็มแล้วก็วางทิ้งไว้เฉยๆ ก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรเลย ก็งงอยู่เหมือนกัน ก็ถ้ามีใครใครมีความรู้ มีข้อมูลเกี่ยวกับตรงนี้ก็ฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับ ว่าควรจะเก็บยังไง ต้องถอดแบตออกจากเครื่องหรือเปล่า ที่ผมไม่ถอดออกนะคือว่าผมกลัวขี้เกียจนะ ไม่ได้กลัวขี้เกียจว่าเวลามาใช้ปุ๊บจะต้องมานั่งเซตเวลาวันที่อะไรใหม่ มันจะเสียเวลาครับ ก็เลยเสียบแบตแช่ทิ้งไว้อย่างนั้นนะ แต่ว่าปิดเครื่อง ก็ถ้ามีใครมีข้อมูลยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ตอนแรกก็ยังไม่ได้วิตกอะไรนะครับ ยังยังไม่รู้ตัวครับ ว่าลืมที่ชาร์จแบตเอาไว้บ้าน ก็กะว่าเดี๋ยวไปถึงนู่นแล้วตอนกลางคืนตอนจะนอนค่อยเอาออกมาชาร์จก็ได้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเหลือๆอยู่แล้ว ไปแค่วันไปอย่างเดียว เพราะผมปกติผมไม่ได้เป็นคนชอบกดถ่ายแช่นานทิ้งไว้เป็น ห้า นาที สิบ นาที ผมจะกดเป็นช็อตๆนะครับ ช็อตละสิบกว่าวิ ยี่สิบวิ ยาวๆหน่อยแค่นาทีสองนาทีแค่นั้นครับ จะไม่ค่อยได้กดแบบปล่อยแช่นานๆ แบต สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่เหลือเฟือครับ แค่วันไป แต่พอกลางคืนจะชาร์จแบตนี่แหละครับ ถึงรู้เรื่องฮะ พอรู้เรื่องแล้วก็เริ่มลังเลนี่กลัวแบตไม่พอ
นี่เหมือนมันหัก
เชฟก็มานะวันนี้เชฟก็มา
เดี๋ยวออกแล้ว
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานี่
ซ้ายดิ
ไปไหน
ไปซ้ายดิเราไปธรรมชาติ
ไปทางซ้าย
ใช่
ขึ้นก่อนแล้วนะ
ใช่ ที่จะหาที่ร่มๆจอดแล้วโทรถามที่พักก่อนว่าว่าห้อง
ตอนตอนเนี้ยกูยังไม่แน่ใจว่ารถกูจะสตาร์ทติดขี่ลงไปหรือกูจะไหลลงไปเนี่ย
ไม่เป็นไร กูเอาแบตสำรองมาให้มึงเอาไหนว่าที่สายพ่วงมา
แต่ไหนๆก็ไปถ่ายมาแล้วนะครับ ก็เอาเท่าที่ได้แล้วกันครับ ดูกันเท่าที่ได้ครับ ถ่ายได้แค่ไหนก็ลงให้ดูแค่นั้นแหละครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปแก้มือได้ไปอีกเดี๋ยวจะถ่าย นู่นเลยครับ ให้ถ่ายจนถึง ท้ายเกาะฝั่งขวาจนถึงท่าเรือบางเบ้าเลยครับ อันนี้ส่วนคลิปนี้ก็เอาเท่าที่ได้ก่อนนะครับ เอาเข้าจริงๆก็ไปพักอยู่ฝั่งขวานะครับ เพราะว่าคุยกันแล้วรู้สึกว่า เมื่อเรื่องอาหารการกินเนี่ยเราจะหาง่ายกว่าครับ มันมีเซเว่นโลตัสบิ๊กซีอะไรมีเยอะครับ พวกขนมขบเคี้ยวอะไรเราหากินง่ายกว่าก็เลยตัดสินใจไปพักฝั่งขวากันครับ
อันนี้เอ่อ ที่พักเรานะครับ บ้านนา บ้านนาเกาะช้าง มีบังกะโลเป็นหลังเป็นหลังนะครับ บรรยากาศดีฮะ เดี๋ยววันนี้จะไปขี่เที่ยว ให้ทั่วเลยครับ ช่วงเช้าจะไป ฝั่งซ้ายก่อน แล้วช่วงบ่ายก็จะกลับมาฝั่งขวา ไป
แต่มันนิ่มดี กามาเนี่ยโอเคเลยแหละ
ทริปนี้มากันสามคันนะครับ มีหนู
บอกจะตื่นไปถ่ายวิวทะเลตอนเช้า
<laughs>
ไปถ่ายอาทิตย์ตกดีกว่า
ไอ้ส้มจิ๋วเรานะฮะนั่น เอ็กแม็ก ของ เจ้าอาร์มเขานะครับ
เอ้าสวัสดีครับคุณพีท ติดก้อยช่องผมเองผมยังไม่ได้ติดเลย ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำยังไม่ได้ทำ
ทำไมไข่ต้มเนี่ย
ให้ดูเลย อันนี้สายทัวร์ซิ่งนะฮะ กึ่ง touring กึ่งซิ่งครับคันนี้เป็นสายทัวร์ซิ่ง คามุยนะฮะนี่คามุย
เบาๆข้างละห้าร้อยห้าสิบ
ให้ตายเถอะ
แพงชิบหาย
มันชิ้นส่วนทำยานอวกาศนี่มันจะแพงอะไรไปอันแค่นี้
แต่มันไม่รั่วนะ
โอ้ยถูกกว่านี้ไม่รั่วก็มี
เคยไปเจออยู่ร้านแต่งรถน่ะ
ของเดินติดรถน่ะก็ไม่รั่ว
มันไม่สวย
อ๋อไม่ใช่
เคยไปเจอร้านแต่งรถที่ไม่ใช่คามุยอ่ะน้ำมันเบรกซึม
นี่
ก็เลย
นี่นี่ไม่ก็ไม่รั่วเหมือนกัน
ก็เลยเอาดีๆไปเลยดีกว่า ลงทุนหน่อย
โอ Fender โอ Fender นะฮะนี่ สองเราก็เดิมๆฮะท่านช่วงล่าง ดับเบิลยู พี นี่อะไรมากฮะ ขอบคุณทีมงานมีด่ายังมาอยู่นะที่แจกสติกเกอร์สวยๆมาให้ติดนะครับ
น้ำมันหมดไปลิตรแล้วอะ
สำหรับเส้นทางบนเกาะช้างนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ย ทางดีขี่ง่ายครับ ขี่สนุกเลย ธรรมชาติเน้นๆ ขี่กันไปเพลินเลยครับ ดูข้างทางเพลินๆ แต่ฝั่งขวานี่ แอบ แอบมี จุดโหดอยู่นะครับ แอบมีจุดโหด แอบมี จุดบันเทิงอยู่ บ้างเป็นบางจุด มันจะเป็นช่วงที่ เราขึ้นไป มันจะเป็นทางขึ้นเขาก่อน ก่อนจะลงไปหาด หาดทรายขาวนะครับ ช่วงนั้นก็จะมีบันเทิงนิดนึง แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเราขึ้นไป จุดชมวิวไก่แบ้นะครับ พอเลยจุดชมวิวไก่แบ้ไปแล้วพักหนึ่งมันจะมี โค้งพับผ้าหนึ่งทบ ซึ่ง ชันเอาเรื่องครับตรงนั้น ตกใจเลยครับ เห็นตอนแรกเหวอเลย มันมีทางอย่างนี้ด้วยเหรอบนเกาะ แต่ว่าดีนะมันมีแค่ทบเดียวนะครับ แต่ก็ชันเอาเรื่องอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินเข้าไปในน้ำตกนะครับ แต่ว่าเราแวะมาประทับตาอุทยานอย่างเดียวครับ ไม่ได้ไม่ได้เดินเข้าไปที่น้ำตกกันนะครับ ตอนนี้มาตามหาที่ซื้อของสดกันอยู่นะครับ กะจะซื้อไว้ไปทำกินกันตอนเย็น
อ๋อครับครับเยอะๆครับ ขอบคุณมากครับพี่
ไงสรุปว่าไงอยู่ตรงไหน
เขาไม่ค่อยมีต้องไปหาซื้อตามร้านที่เขารับซื้อไว้
อ๋อ แต่ว่ามันก็
ไอ้ตรงนี้
มันก็อยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยเนาะ
ไม่ไอ้ร้าน
ไอ้ข้างล่างนี้เหรอพี่นก
ร้านเออข้างล่างนี่แหละเนี่ยตรง
อ๋อไปดูกัน
เพราะฝั่งขวามีไหมไม่มีเลย
ฝั่งขวาก็ตรงที่มึงเห็นนั่นแหละ ตรงที่อาร์มเห็นข้างนอกนั่นแหละ
ที่มันมีถังขาวๆอยู่สองสามถังอะ
มันเป็น เขารับซื้อไว้อะ
อันนั้นก็ได้อันนั้นเขาจะไม่ไม่ไม่ได้แช่น้ำแข็งหรือเปล่า
โอเคฮะเดี๋ยวตามหาร้านกันต่อแล้วค่อยไปขี่ทะลุไปจน
ตู้แช่ตู้แช่เย็น
สุดฝั่งซ้าย
ไม่ได้เป็นน้ำแข็งเป็นตู้
เขียนว่าร้านเขาเขียนว่าซีฟู้ดอ่ะอาจจะมีขายไงอามเลยแวะเข้าไปถาม
ครับ
เออเนี่ยเขามีถังน้ำแข็งเนี่ยเขามีขายหรือเปล่า ลงทางนู้นก็ได้ทางนู้นก็ลงได้ ทางนู้นก็ลงได้
อันนี้ปลาเค็ม จ๋า
อันนี้อันนี้มันขึ้นมานานยังพี่ยังเนาะ
ไม่นานค่ะมาเมื่อวาน
ก็ใช่ไงดูสี
อันนี้หมึกกระดองทำเสร็จแล้วถ้ายังไม่ทำหน้าตาจะเป็นแบบนี้
อันนั้นลอกแล้วเรียบร้อยขายยังไงครับ
อันนี้เราว่าสองร้อยแปด
โลละสองร้อยแปดสิบ
ใช่จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ แล้วไซส์เล็กอันนี้ไม่ถึงร้อยห้าสิบ หมึกไซส์เล็ก หมึกไซส์เล็ก
แถวนี้เขาเรียกว่าตัวไหนครับตรงนี้
สลัดคอกค่ะ
สลักคอก อ่าแถวบ้านสลักคอกนะครับถ้าใครจะมาหาซื้อของสดเกาะช้างฝั่งซ้ายนะครับ
ไซส์เล็กไซส์เล็กไหม ไซส์เล็ก
เดี๋ยวดูของก่อน
เอาไป
ไปครับ ได้ของแล้ว ต่อไปเราจะรีวิวเดี๋ยว
หลังจากได้เสบียงที่จะเอาไปทำกินตอนเย็นเสร็จแล้วก็ กลับเข้าที่พักนะครับเอาของไปเก็บ ไปแช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็พากันพักผ่อนเดี๋ยวสัก สามสี่โมงเย็นแดดร่มลมตกก็จะไปลุยฝั่งขวากันต่อนะครับ
ไม่เอาหน้าออกอ่ะ
ลิงเอาลงเหวเนี่ย
ไปวางเอาไว้
เอาเล็บแค่ขวดแตกเลย
กินไหมไว้กินมาเร็ว
ลิงจิกขวดแตกแล้ว เทใส่ เอาแค่ขวดแตก แจ็คแม่งปลาอยู่ตรงไหน
อันนี้เป็น
กว่าเขาจะรู้หมายว่ามีปลามีกองหิน
จุด ชมวิว หาดไก่แบ้นะฮะ
แต่ตรงนี้มีตัวช่วยนะ ดาวเดอร์ดาวเดอร์
ไก่แบ้
รถปูนขี่กันโหดที่หมายแถวนี้โอ้
มีชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะฮะจุดชมวิว
สวนมานี่แม่งไม่เบรกเลย
หาดไก่แบ้
มาล้นเลนแล้วด้วย
จุดไม่ใช่หาดไก่แบ้จุดชมวิวไก่แบ้
ถ้าขี่เกาะท้ายพี่เด็กขี่ไปก่อนเลย แต่มันมีหาดด้วยตรงนั้น น้ำจิ้มไก่อะไร
สรุปก็ไปไม่ถึงท่าเรือบางเบ้านะครับ
หมึกหมึก
ฝนตกซะก่อนครับ ได้ถึงแค่จุดชมวิวไก่แบ้ครับแล้วก็ย้อนกลับเข้าที่พัก
ขี่หาตั้งแต่ทั่วเกาะได้มีแค่นี้ หอยเชลล์กับปลาหมึก มือตื้อ
นี่เรามีมอไซค์ก็ได้ ไม่ใช่ของ
มีสองสีอีกป่าแล้วก็มี ยิมของเขาเอง
หลังจากนี้ก็แบตหมดแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายอะไรแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เที่ยวให้สนุกขับขี่ปลอดภัยกันทุกเส้นทางนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย